นี่ไงรถน้ำมันที่แบบดีไซน์ล้ำเหมือนรถไฟฟ้ามาแล้วอ่ะ
Perfect มาก โอ้โห ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลย ไมล์แค่ สองพันกว่าโล เฮ้ย มีใครเอารถ CRV ตัวใหม่มาขายวะ
อ๋อไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
โอ้ยสวยมากเลยพี่ไม่เคยเห็นเลยอะ ตัวนี้ CRV อาร์ เอส นี่หว่า เฮ้ยทำไมมาขายที่เราแล้ววะ
อันนี้รุ่นใหม่เหรอ รถเข้าเมื่อไหร่อ่ะ
รถเพิ่งเข้าเอง มือสองยังไม่มีเลย Perfect มาก โอ้โห ยังหุ้มพลาสติกอยู่เลย ไมล์แค่ สองพันกว่าโล เป็น CRV อาร์ เอส ตัวท็อปสุดที่มีคันเดียว ตั้งแต่เปิดเต็นท์มา โมเดลปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยอ่ะ เป็นโมเดลใหม่แล้วอ่ะ แล้วดูซันรูฟบานเบอร์เริ่มเลยอ่ะ โอ้โห สุดจริงอ่ะ ปื้มเป็นไงบ้างคันนี้
สวยมาก
คิดว่าขายยากไหม
ขายง่ายแบบสวยแบบสวยงงไปเลยอ่ะ
สวยงงเลยใช่ปะ
ใช่ ตอนแรกแบบเห็น body มัน feel body แบบเนี้ยมันน่าจะเป็นรถไฟฟ้ามากกว่าปะ
เออ body มันแบบรถไฟฟ้าแล้วอ่ะ แล้วถ้าเทียบกับ CRV โฉมก่อนตัวเนี้ย ตัวนั้นโบราณเลยอ่ะ ตัวนี้ได้ เอช อี วี ด้วยประหยัดมาก
ใช่ นี่ไงรถน้ำมันที่แบบดีไซน์ล้ำเหมือนรถไฟฟ้ามาแล้วอ่ะ
อ๋อ รถน้ำมันที่ดีไซน์ล้ำเหมือนรถไฟฟ้าเหรอ
ใช่
Perfect Perfect มากๆ
เห็นแล้วแบบปิ๊งเลยอ่ะ
ปิ๊งเลยใช่ปะ
อืม
โอ้ยล้อแม็กก็สวยเป็นล้อแม็กตัวใหม่แล้วอะชุดแต่งก็เป็นตัว อาร์ เอส
มีบันไดด้วยอ่ะ
มีบันไดกลับข้างด้วยเหรอ
ใช่
คันนี้เจ้าของที่เขาขายอ่ะเพราะว่าเขาหมุนเงินในธุรกิจไม่ทัน
เหมือนซื้อมาแล้วขายเลยอ่ะ
เออ ไมล์สองพันกิโลซื้อมาแล้วขายเลยอ่ะถ้าเรื่องธุรกิจไม่สะดุดจริงๆ ไม่เกิดปัญหาฉุกเฉินจริงๆ เขาคงไม่ขายแน่นอน
คันนี้ลดจากราคาป้ายแดงเป็นแสนเลยปะ
ใช่ให้ส่วนลดจะป้ายแดงเป็นแสนเลยครับคันนี้จัดไปเลยนะ
เหมือนได้รถใหม่อ่ะคือใหม่เลยอ่ะค่ะ
มันรถใหม่อยู่แล้วไมล์สองพันกว่าพลาสติกยังหุ้มอยู่เลยอ่ะ CRV ตัวใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสาม มีอยู่ที่เต็นท์คุณพ้งแล้ว Perfect
เอาจริงไม่เคยเห็น CRV สวยขนาดนี้
ดีไซน์สวยจริงๆนะ
อ๋อสวยมาก
ฝากด้วยนะครับหนังสือเล่มนี้ครับ แต่สั่งซื้อโดยตรงที่ ไลน์ แอดคุณพงษ์ได้เลยครับ